สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆสไตล์ละอองนะคะ วันนี้นะคะละอองจะมาสอนเพื่อนๆใช้คำสองคำนี้นะคะคำว่า sino และก็ si no นะคะ ก็เป็นคำพ้องเสียงนะคะ แต่ไม่พ้องรูปนะคะ ก็คำนึงนะคะ si กับ no เนี่ยก็จะเขียนติดกันนะคะ แต่อีกคำนึงนะคะก็จะเขียนห่างกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าคำทั้งสองคำนี้ให้ความหมายและมีการใช้แตกต่างกันยังไงนะคะ คำแรกนะคะ sino sino นะคะที่เขียนต่อกันนะคะ จะเป็นคำเชื่อมคำนะคะคำเชื่อมคำที่ให้ความหมายต่อต้านหรือว่าปฏิเสธกับประโยคที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ก็จะให้ความหมายได้ว่า pero นะคะ pero pero ก็แปลว่าแต่ว่านะคะ อย่างเช่นนะคะ Patricia no ha ido al cine นะคะ sino al teatro. Patricia no ha ido al cine sino al teatro นะคะ ก็แปลว่า ก็แปลว่า ปาตริเซียเนี่ยไม่ได้ไปดูหนังนะคะ ไม่ได้ไปโรงหนัง แต่ว่าไปโรงละครแทนนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Ana no está hablando sino que está gritando นะคะ Ana ไม่ได้กำลังพูดอยู่ แต่ว่าหล่อนนะกำลังกรีดร้องอยู่นะคะ หรือสามารถแปลว่า ยกเว้น นอกจากก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ Nadie lo ha visto sino Pedro. Nadie lo ha visto sino Pedro นะคะ ไม่มีใครเห็นนะคะ ไม่มีใครเห็นนอกจาก Pedro นะคะ หรือตัวอย่างนี้นะคะ No quiero hablar con nadie sino con mi hermana. No quiero hablar con nadie sino con mi hermana นะคะ ฉันไม่อยากจะพูดกับใคร นอกจากพี่สาวของฉันเองนะคะ หรือจะแปลว่าเพียงแค่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ No te pido sino que hagas caso cuando te hablo. No te pido sino que hagas caso cuando te hablo นะคะ No te pido ก็แปลว่าฉันไม่ได้ขอร้องเธอนะ sino que hagas caso เพียงแค่ hagas caso ก็คือให้ความสนใจนะคะ ให้ความสนใจฉันหน่อย cuando เมื่อนะคะ เมื่อ te hablo ฉันพูดกับเธอนะคะ ฉันไม่ได้ขอร้องเธอนะ เพียงแค่ให้เธอสนใจฉันหน่อย เมื่อตอนฉันพูดกับเธอนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะคำว่า sino นะคะก็ยังเป็นคำนามนะคะ เป็นคำนามแปลว่า พรหมลิขิตนะคะ โชคชะตา จุดหมายปลายทางอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า sino ที่เป็นคำนามเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ ก็เราจะแยกได้ยังไงจะว่าคำว่า sino นี้เป็นคำเชื่อมคำหรือเป็นคำนามนะคะ ถ้าเป็นคำนามนะคะก็จะมักมีคำนำหน้านามตามมาด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ Su sino era ser el dueño de una multinacional นะคะ Su sino era ser el dueño de una multinacional นะคะ Su sino ก็จุดมุ่งหมายของเขานะคะ era ก็เป็นกริยา ser นะคะกริยา ser ที่อยู่ในอดีตนะคะ คือเป็นความต้องการของเขาในอดีตนะคะ ความต้องการจุดประสงค์ของเขานะคะ ก็คือการเป็นเจ้าของนะคะ el dueño นะคะ el dueño ก็การเป็นเจ้าของ una multinacional นะคะ una นี้ก็ una empresa นะคะ una empresa บริษัทข้ามชาตินั่นเองนะคะ หรือตัวอย่างนี้นะคะ Mi sino es vivir en París นะคะ Mi sino es vivir en París นะคะ ก็คือจุดมุ่งหมายของฉันนะคะ ก็คือการไปอยู่นะคะ การไปอยู่อาศัยที่เมืองปารีสนะคะ และก็ sino ในโครงสร้างนี้นะคะ ก็ no solo จุดจุดจุด sino también นะคะ no solo นะคะ ก็แปลว่าไม่เพียงแค่นะคะ sino แต่ว่า también ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ใช้บอกว่านอกจากเหตุผลนี้แล้วยังมีเหตุผลอีกอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ no solo hace frío sino también llueve นะคะ no solo hace frío sino también llueve นะคะ ก็ไม่เพียงแค่อากาศหนาวนะ แต่ฝนก็ยังตกอีกด้วยนะคะ หรือตัวอย่างนี้นะคะ no solo se compró un bolso sino también unos zapatos นะคะ no solo se compró un bolso sino también unos zapatos นะคะ เขาไม่เพียงแค่ซื้อกระเป๋านะคะ แต่ยังซื้อรองเท้ามาด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคำว่า sino นะคะ sino ที่เขียนห่างกันนะคะ เว้นวรรคแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ในประโยคเงื่อนไขแบบปฏิเสธนะคะ แปลได้ว่าถ้าไม่นะคะ ก็ตรงตัวเลยนะคะ ถ้าไม่นะคะ ตัวอย่างนะคะ Si no comes นะคะ Si no comes no crecerás นะคะ ถ้าเธอไม่กินนะ เธอก็ไม่โตขึ้นนะคะ Si no estudias vas a suspender นะคะ Si no estudias นะคะ vas a suspender ถ้าเธอไม่เรียนหนังสือนะ ถ้าเธอไม่อ่านหนังสือนะคะ เธอก็จะสอบตกนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ การใช้ sino แล้วก็ si no นะคะ ที่เป็นคำพ้องเสียงแต่ไม่พ้องรูปนะคะ ให้ความหมายต่างกันแล้วก็ใช้ต่างกันนะคะละอองก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจและชอบวิดีโอที่ละอองทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ